อันรอเล่าความรู้สึกวันประกาศอยู่นะคะ ก็ คือเราก็เอาจริงๆมันความอยากของการได้อันดับที่1นะ คือมันมีหลายโมเมนต์มาก จะเล่าให้ฟังว่าแบบ อย่างตอนแรกที่เราลงไป เรารู้สึกว่ามีความคาดหวังว่าเฮ้ยเราอาจจะแบบว่าได้อันดับที่แบบสูงๆกว่าที่เราเคยได้ก็ได้นะ เพราะว่างานเจนรอบครั้งเนี้ย คนมันลงน้อยใช่ไหม ทุกๆคนก็จะมีความคิดแบบนั้นว่าคนนี้น่าจะได้อันดับนี้นี่นี่นี่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็คิดว่าเราอาจจะได้ระดับนี้ก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ แบบว่า เหมือน แบบว่าคนรอบข้างอะไรเงี้ย คนรอบตัวอะไรเงี้ย ก็บอกว่าไม่อยากให้แบบว่าคาดหวังเยอะนะ แบบว่ากลัวจะเสียใจ ซึ่งเราก็จำความคาดหวังของเราได้ในแบบ ปีก่อนๆอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึก ก็ไม่ได้ซีเรียสนะ ไม่ได้ก็ไม่ได้นะ ก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะอะไรเงี้ย ก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเค ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างงี้ ใช่แล้ว แล้วแบบ พอถึงอะวันประกาศ ว่าเราแบบอันดับไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็อันดับประมาณ 6 แรกก่อน 6 เราก็รู้สึก ใจแป้วๆ แต่ว่าไม่ได้ใจแป้วมาก เพราะว่ามิวสิกก็อยู่อันดับ7เหมือนกัน ก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยขนาดมิวสิกยังแบบว่าอยู่อันดับ7เลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าโอ้ งาน GE ครั้งนี้น่าจะสนุก <laughs> แบบว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย ก็ไม่เป็นไร พอวันนั้นก็จะมีประกาศอีกรอบ ก็เลยมีความคิดว่าขออย่างนึงขอแค่อันดับขึ้น เพราะว่าอันเนี้ยมันจะได้ดูรู้แล้วว่าแบบจริงๆแล้วอ่ะเราอยู่อันดับไหนอะไรอย่างงี้ ทีนี้ก็ขึ้นมาเป็นอันดับ3แล้วก็บอกโอเค พอใจแล้ว พอใจแล้ว อันดับ3นี่แหละ <laughs> พอใจแล้ว ไม่จำเป็นต้องอันดับอะไรมากกว่านี้ ขอแค่1ใน3ก็ได้ เพราะว่ามันก็แบบว่ามากที่สุดสำหรับความคิดเห็นเราแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ทีนี้ก็แบบไปดูการวิเคราะห์ว่าแบบว่าเฮ้ยระดับ1ถึง4อ่ะ อันดับ1ถึง4อ่ะมันสามารถแบบว่าแปรผันกันได้อีกนะ เราก็เลยคิดว่าเฮ้ย แล้วถ้ามันลงมาที่4แล้ว โอ้โห มันซ้ำรอยกับปีแรก <laughs> มันซ้ำรอยกับปีแรก ไม่อยากได้อันดับ4เลย อยากอันดับ3ก็ดีใจ อยากให้มันแบบก้าวขึ้นไปแบบกว่าจะมาถึงอันนั้นแบบ1 2 3อะไรอย่างเงี้ยแหละ ใช่ ก็เลยมันประกาศก็เลยลุ้นเลยว่าจะเป็นยังไง ทุกคนอะรอบข้างตื่นเต้นมาก แต่โมบายไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ เพราะว่ารู้สึกว่าจอยๆ 1-3 ได้หมดเลย <laughs> อะไรอย่างงี้ แต่ว่าคือด้วยความที่เรามันไม่ได้คาดหวังว่าเราจะต้องได้อันดับ1อะไรอย่างงี้แล้วกัน เราไม่ได้คาดหวังอันดับ1อะไรเงี้ย มันก็เลยแบบไม่ได้ลุ้นแบบ ตัวแตกขนาดนั้นเลยอย่างเงี้ย แต่ว่าพอวันประกาศที่แบบนั่งเหม่อๆหน่อยอ่ะ นั่นก็คือลุ้น <laughs> อันนั้นก็คือสติหลุดแล้วก็ลุ้นไปด้วยว่าเอ้ย ถ้ามันขึ้นไปได้มันก็คงแบบจะดีอะไรเงี้ย แล้วก็ตอนที่เรานั่งเก้าอี้ใช่ไหม อันนี้คือเล่าตอนที่แบบว่าอันดับ เริ่มประมาณ เอาจริงๆเริ่มตื่นเต้นตั้งตอนที่เขาพูดว่า โอเคครับ เรามาเล่าถึงอันดับที่7กันบ้าง แล้วเราแบบ อันดับ7แล้วกลัวเป็นตัวเองกลัวเป็นตัวเองมากเลย <laughs> กลัวเป็นตัวเองมากเลย อันดับ7ครับ พี่ตะวันครับเย้โอเคได้อยู่ได้อยู่ต่อไปอันดับ6นะครับ เราก็แบบเฮ้ย คือ มันก็จะเหลือคณิ้งพิมพ์พี่สิก พี่น้ำหนึ่งพี่เนยอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วก็ลุ้นว่าแบบไอ้5อันดับเนี้ยมันสามารถแบบขึ้นลงขึ้นลงกันได้เสมออะไรเงี้ย <coughs> เราก็เลยแบบว่า เฮ้ย มันน่ากลัวมากมันอึดอัดมันอึดอัดอันดับที่6จะเป็นใครเอ้ยอันดับ5อันดับ5เป็นคณิ้งครับโอเครอดตายรอดตายคณิ้งก็ เราก็รู้สึกว่าเรามาแรงแต่เขามาแรงแต่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันต้องเป็นแบบเป็น BNK แน่นอนที่แบบอันดับสูงๆอะไรอย่างงี้สักพักก็เลยลุ้น แบบเฮ้ยหรือจะเป็นตัวเราวะเพราะว่ามีความรู้สึกว่าน้องพิมพ์เนี่ยก็มาแรง <laughs> มาแรงเหมือนกันเอาอีกแล้วกูจะเป็นตัวเอง ขึ้นมาตัว C ตัว C นี่รู้เลย1 2 3 4อันดับ5เป็นน้องพิมพ์ครับเอ้หนูพูดผิดเหรอ <laughs> แล้วเขาก็เย่แล้วก็เย่โอเคเป็น CGM ต่อไป เตรียมรวบกระโปรงละต่อไป อันดับ4หรือว่าเราอะแต่ว่าภาวนาว่าแบบ ขึ้นไปก่อนขึ้นไปอีกนิดนึงนะจ๊ะขึ้นไปอีกนิดนึงสรุปเป็นคนอื่นพี่น้ำหนึ่งเติ้ลเติ้ลแล้วก็ดีใจดีใจกับเพื่อนโอเคโอเคต่อไป อ่ะต่อไปเป็นเราแน่นอนเป็นเราแน่ๆ อะไรเนี่ยหนูพูดผิดเหรอ <laughs> โอเคเอาประมาณนั้นแล้วกัน7พี่เอาใหม่นะ7คือพี่ตาหวานใช่ไหม6คือใครอ่ะ6คือคณิ้ง5คือพิมพ์4คือพิมพ์1ไปที่3พี่3รู้เป็นเราอะ <laughs> เป็นเราได้เลยเพราะว่าพี่หนึ่งอะอันดับแบบว่า อันดับ1มาตั้งแต่ผลด่วนแรกแล้วก็ผลด่วน2ใช่ไหม พี่ หนูแน่นอนเพราะว่าเราไม่มีทางที่แบบว่า สู้ด้อมมิวสิกกับคือไม่ใช่ไม่มีทางคือเราคิดในหัวของโมบายคิดว่าด้อมของมิวสิกกับด้อมของพี่เนยพี่มิวสิกพี่เนยเนี่ยคือเป็นด้อมที่แบบหนาแน่น หนาแน่นมากๆเราก็เลย ไม่คิดว่าจะเป็นเราแน่นอน สรุปเป็นพี่เนยแล้วก็แบบฮะ เหวอหนึ่งทีทำไมเป็นพี่เนยวะ โอเคผมว่าเป็นอย่างนี้แล้วก็โอเคก็ดีใจพี่เนยเย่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  สักพักตอนนั้นคือเราไม่ได้มีความคิดอะไรกับใครทั้งนั้นนะแต่ว่ามีความคิดกับตัวเองว่า อยู่ดับไหนวะอะไรอย่างงี้ ทีนี้พอ2กับพอ1อันนั้นคือแบบ ใจมันแบบ2ก็ได้2ก็ได้2ได้แหละเตรียมรบกระโปรงแล้วต่อไปเป็นเราแน่นอน2 BNK ทีมแอนไฟ มิวสิกแบบ เราได้ที่1แล้วนี้ <laughs> ก็พีคอยู่เหมือนกันค่ะตอนนั้นหลังจากนั้นก็จำความรู้สึกไม่ได้เลยก็คือว่างเปล่าเพลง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  ไปเลย แล้วก็ตอนที่นั่งก็มีการคิดบทพูดเอาไว้ด้วยว่า คือเวลาทุกๆครั้งที่โมบายจะแบบขึ้นไปพูด จะเล่าอะไรอย่างงี้ใช่ปะก็จะพยายาม จะพยายามไม่ จะพยายามคิดว่าเราจะต้องพูดอะไรแค่ตั้งเป็นหัวข้อว่าแบบตืดๆพูดนี้นะตืดๆพูดนี้นะตืดๆพูดนี้นะเพราะว่าก่อนวันมาก็คือเคยซ้อมมาแล้วเราก็พูดออกมาจากใจจากความรู้สึกจริงๆน้ำตาไหลแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยวันจริงอ่ะเราพูดได้แน่นอน พูดได้แน่นอนไม่ติดขัดไม่แน่นอน สักพักพอไปถึงจริง มันจะมีความรู้สึกที่เราเก็บไว้แล้วอยากจะพูดกับความรู้สึกณขนาดนั้นมันตีกัน <laughs> แล้วก็เลยแบบอ้าวแล้วจะพูดเรื่องอะไรดีนะก็เลยเอาสองเนี่ย รวมกันปุยปยำ ก็พูดออกไปคือก็มีความคิดว่าแบบเฮ้ยเราได้อันดับหนึ่งเราจะแบบว่า มีคนดีใจกับเราไหมกับแฟนคลับหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าแฟนคลับเราแบบว่า ไม่ได้เยอะมากอะไรอย่างงี้ใช่ปะ แต่ว่ามีวันหนึ่งที่ทำให้เปลี่ยนความคิด ก็คือไปไฮทัชล่าสุดละกัน รู้สึกว่าทุกคนในฮอลนั้นอะโบกมือ bye bye เราเว้ย <laughs> โบกมือ bye bye เรา เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็มีคนอื่นที่แบบไม่ใช่ด้อมเราอะเขาก็ ชอบเราเหมือนกันอะไรนะคะคอเสื้อเหรอคะได้เลยค่ะ1 2 3ฮึบ โอเคเราก็รู้สึกว่า มันก็แบบมีคนที่ไม่ใช่ด้อมเราอะไรเงี้ยก็แบบ ชอบเราแล้วก็โบกมือ bye bye แบบเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้ออกตัวว่าเอ้ยเราเนี่ยเป็น โอชิน้องนะนั้นแต่ว่าทุกคนก็แบบว่าดีใจ นะคะก็รู้สึกโอเค เราก็ ผ่านวิกฤตตรงนั้นไปแล้ว <laughs> แล้วก็จะมุ่งเดินหน้าไปต่อในทางเส้นทางอันดับหนึ่งนะคะ นั่นแหละแล้วก็ หรือว่าอย่างคอมเมนต์ใน YouTube อะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่ามีแฟนคลับเราเยอะอะไรขนาดนั้นนะคะ <laughs> แฟนคลับเราเยอะมากเราก็แบบที่แบบตอบให้เราใน YouTube อะไรเงี้ยก็ มีความคิดว่าเอ้าแฟนคลับเราอาจจะแบบอยู่ต่างจังหวัดหรือไม่ก็อาจจะไม่ได้เป็นสายที่แบบว่า ติดตามเราแบบงานเยอะขนาดนั้นแบบไปทุกงานอะไรอย่างงี้แค่เราได้รู้ก็รู้สึกดีใจแล้ว คือก็พีคเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยทำไมคอมเมนต์เรามันเยอะอะไรขนาดนั้นหรือว่าเขาจำเรากับเชอปางผิดชื่อหรือเปล่า <laughs> เรามีความคิดนี้เหมือนกันนะ หรือเขาจำพี่เชอเป็นแบบเพราะว่าพี่เชอก็อาจจะเป็นแบบแฟนคลับแบบคนนอกที่แบบเยอะๆอะไรอย่างงี้ใช่ปะคนอาจจะเห็นว่าเป็นแบบเฮ้ยเชอปางน่ารักจังเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าคิดว่าเชอปางชื่อโบบายอะไรอย่างงี้หรือเปล่า <laughs> ก็เลยเอาเขียนชื่อไปอะไรอย่างงี้จบแค่นี้ค่ะ